The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงจารย์หมี 10 อันดับกันอีกแล้วนะฮะ โดยที่ 10 อันดับในวันนี้เนี่ย ผมจะแบ่งเป็น 2 part ละกันเนื่องจากว่ามันเยอะมากๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมจะทำอะไรนะฮะใน 10 อันดับนี้กับ 10 อันดับการ์ด Hand Trap ในโลกของยูกิที่เป้งๆที่สุดนะฮะในความคิดเห็นของผมนะ อันนี้ผมจะแบ่งเป็น 2 part เลยนะครับ การ์ดใบไหนที่ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับนี้เนี่ย แสดงว่ามันอาจจะเป็นอันดับที่ควรไปติดหนึ่งในแบบพวก top 5 ของคลิปหน้านะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวยกไปในคลิปหน้าแล้วกันนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีอันดับอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน Hand Trap คืออะไรนะฮะ มันไม่ใช่ว่าเป็นการ์ดกับดักที่อยู่บนมือนะ มันไม่ได้แปลงกันนะ Hand Trap ในยูกิเนี่ย มันก็คือการ์ดที่มีเทคนะฮะ หรือว่าเอฟเฟกที่สามารถใช้จากบนมือได้นะครับ โดยที่เงื่อนไขบางใบเนี่ยอาจจะต้องให้อีกฝ่าย activate การ์ดหรือว่า effect การ์ดก่อน ถึงจะใช้งานได้นะ มันไม่ใช่ว่าเป็นการ์ดกับดักที่ถือบนมือนะ <laughs> ไม่ใช่การ์ดสีแดงๆนะ เดี๋ยวบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยคลิปนี้ Hand Trap มันก็คือต้องเป็นการ์ดสีแดงที่ทิ้งหนีมันไม่ใช่นะ และคลิปนี้ผมจะทำไปเพื่อผมจะดูเองด้วยนะ หรือว่าคนไหนที่ผ่านทางเข้ามาแล้วดูเนี่ย ก็อาจจะได้ความรู้หรือว่าเอาการ์ดพวกนี้ไปใส่ใน deck เพื่อเป็นทางเลือกหรือว่าแนวทางในการเล่นการ์ดยูกิได้แม่นานๆจารย์จะมีสาระบ้าง <laughs> โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับที่ 10 Rainbow Kuriboh นี่คือหนึ่งในการ์ดสายคูริโบนะ คนใช้ก็คือยูมะ หรือว่าพระเอกของภาคเซลนั่นเองนะ ปรากฏตัวครั้งแรกก็คือภาคเซลนั่นแหละ เอฟเฟกของ Rainbow Kuriboh ใบนี้เนี่ย เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกน้องได้ turn ละเอฟเฟกเท่านั้นนะ เอฟเฟกแรกเมื่อ monster อีกฝ่ายประกาศโจมตีโดยตรงนะ เราสามารถเอาน้องเนี่ยไปสวมใส่ให้กับ monster ตัวนั้น แล้วก็ยกเลิกการตีได้ ตราบใดที่ monster ตัวนั้นสวมใส่น้องอยู่จะไม่สามารถตีได้เลยนะ นี่คือเอฟเฟกแรก เอฟเฟกที่ 2 เมื่ออยู่ในสุสานแล้วโดนตีโดยตรงเนี่ย จะอัญเชิญตัวน้องแบบพิเศษจากในสุสานลงสนามเลย แต่ว่าถ้าน้องออกจากสนาม ก็จะเอาน้องออกจากเกมแทน นี่คือเอฟเฟกของ Rainbow Kuriboh ใบนี้ ข้อดีของน้องเขาเนี่ยผมมองว่าการใช้งานเอฟเฟกได้2เอฟเฟกในยุคนี้เป็นอะไรที่ดีนะ มี2เอฟเฟกในตัวเดียวผมว่าเป็นอะไรที่ดี ซึ่งซีรีส์ของคูริโบหลายๆใบเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะเป็น hand trap อย่างคูริโบในตำนานตัวแรกเลย ที่มีการทิ้งการ์ดจากบนมือแล้วก็ความเสียหายเป็นศูนย์แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะดีกว่าตัวนั้น ตัวเนี้ยคือเลือกหนึ่งตัวที่ตีมาไม่ใช่ความเสียหายเป็นศูนย์แต่ว่ามันจะไม่สามารถตีได้เลย อีกอย่างนี่คือใช้ได้2ครั้งด้วย ก็คือมากันได้1ครั้งกับเอาไปสวมใส่อีกฝ่ายได้1ครั้ง ถ้าใส่3ใบ ก็เอามากันเพลินๆใบเนี้ยมันจะเหมาะกับพวกการ์ดที่แบบเน้น spell trap นะฮะลด life point หรือว่าพวก Exodia ที่มันต้องเน้นการแบบป้องกัน life point โดยตรงอะ่ะใบเนี้ยผมว่าเอาไปใส่ได้ อันดับที่ 9 Ghost Belle and Haunted Mansion โลลิตัวน้อยจาก 10 อันดับโลลิก็มาอยู่ในอันดับนี้ด้วยนะ ก็เป็น hand trap อีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันเก่งอยู่นะ ในสายโลลิทุยไม่ใช่นะ สาย hand trap นะ ตัว Ghost Belle หรือว่าผีเบลแมนชั่นเนี่ย มี Quick Effect นะฮะ ตัวน้องเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำ3อย่างนี้นะครับ หรือว่ามีเทคที่อยู่ใน 3 อย่างเนี่ย อย่างแรกนะครับ add การ์ดจากในสุสานใน deck หรือว่าจาก EX หรือว่า Extra Deck ขึ้นมือ Extra Deck ก็จะเป็นพวก Pendulum แต่ว่าถ้าเป็น monster ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Pendulum เนี่ย ก็คงจะไม่มีตัวไหนที่ add การ์ดจาก Extra Deck ได้นะครับ ยกเว้น Pendulum นะ หรือเปล่าอาจจะมีไม่รู้ <laughs> แต่ไม่ใช่ฟิวชั่นนะฟิวชั่นขึ้นมือไม่ได้นะ ต้องกลับเข้า deck อย่างเดียวนะ อย่างที่ 2 เรียกแบบพิเศษจากในสุสานแล้วก็อย่างที่ 3 รีมูฟการ์ดในสุสานออกจากเกมนะครับ ถ้ามี 3 อย่างนี้นะ เราสามารถทิ้งน้องลงสุสานเพื่อยกเลิกเอฟเฟกต์ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้น ข้อดีของตระกูลผีโลลิทุกใบเนี่ย ข้อดีของมันก็คือใส่ได้ทุก deck นะครับ นี่คือข้อดีเลยที่ผมชอบมากๆนะครับ คือใส่ได้ทุก deck แล้วก็คนไหนที่เป็นแฟนสายโลลิคอนหรือว่าสายเด็กๆเนี่ยน้องๆเนี่ย ผมว่าน่าจะถูกใจซีรีส์ Ghost Loli พวกนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละใบเนี่ยมันจะมี artwork ออกมาเยอะด้วยนะ ถ้าเป็นการ์ดจริงนะ artwork เยอะนะครับ อย่างน้อยต่ำๆเลยอ่ะหนึ่งตัวจะมีไม่ต่ำกว่า2 art ก็เก็บสะสมกระจายนะครับ เงินในกระเป๋าแห้ง แต่ละ art ก็ราคาไม่เท่ากันด้วยนะ อย่างเอา นี่ก็เป็นอันดับที่ 9 นะกับ Ghost Belle อันดับที่ 8 Astrograph Sorcerer การ์ด Pendulum ใบแรกในช่องเลยที่ยกมาพูดนะกับ Astrograph ใบเนี่ย ถ้าตามในอนิเมะเนี่ยจะอยู่ใน deck ของซาร์กนะ หรือว่าเป็น last boss ของภาคอะไรนะ ภาค Pendulum อะ <laughs> จำชื่อภาคไม่ได้ การ์ด Pendulum จะมี2เอฟเฟกนะครับ จะมีเอฟเฟกจากในโซน Pendulum หรือว่าข้างหลังที่วางก็คือ spell trap ซ้ายขวานะ แล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งเป็นเอฟเฟกของการ์ดมันจริงๆนะครับ ตามเทคที่ใช้ได้นะ เอฟเฟกแรกกันก่อนนะ เอฟเฟกแรกเนี่ยของโซน Pendulum นะ ในช่วง main phase ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งได้ ถ้าทำสำเร็จเนี่ย เอาการ์ด Stargazer Magician จากใน deck ขึ้นมือได้ ไอ้ Stargazer เนี่ยมันจะ combo ก็คือ ถ้าเรามาแปะในโซน Pendulum นะ มันจะใบเวทตอนตีได้นะ นี่คือ combo ของ Pendulum ที่เอาแบบเอา Stargazer มา play safe ก็ add การ์ด Stargazer หนึ่งใบขึ้นมือ หรือว่าเอาจากใน deck เนี่ยไปวางในโซน Pendulum ได้ หรือเรียกแบบพิเศษก็ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้ turn ละครั้งนะ แล้วก็เอฟเฟกมันจริงๆนะครับเอฟเฟกที่ 2 ถ้ามีการ์ดที่เราควบคุมอยู่เนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าเอฟเฟกของการ์ดจากของเราหรือว่าฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะเราสามารถเรียกแบบพิเศษใบนี้จากบนมือ แล้วก็เลือก monster 1ตัวจากในสุสาน Extra Deck หรือว่าออกจากเกมทำลายการ์ดใบนี้แล้วก็เอาการ์ดที่เลือกเนี่ยขึ้นมือได้ ที่มีชื่อเดียวกันกับตัวที่เลือกนะ ถ้าเรามองจากเอฟเฟกของมันจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage หรือว่าไม่ใช่ตัวตีนะครับมันเป็นตัวที่เอามาต่อ combo ของ deck เราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ก็คือไอตัวเนี้ยเอาเป็นแกนกลางก็ได้เอาเป็นตัว search การ์ดแล้วก็เพิ่มมอนสตัวที่เลือกที่มีชื่อเดียวกันจากใน deck ขึ้นมือได้ นี่คือเอฟเฟกในเทคแรกนะครับเทคที่ 2 เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ออกจากเกมรวมถึง monster Pendulum Dragon ออกจากเกม พร้อมกับ monster Fusion Synchro Xyz อย่างละ1ใบ อัญเชิญแบบพิเศษ Supreme King Dragon Sark จากใน Extra Deck แบบพิเศษได้ ก็ถือว่าเป็นการเรียกแบบฟิวชั่นด้วยนะ นี่คืออีกหนึ่งใบที่ไว้ combo กับ Supreme King Dragon Sark แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในช่วงนี้เขาคงไม่ได้แบบไป combo กับ Supreme King Dragon Sark ไงเขาก็ใช้เอา Stargazer ไปไว้ในโซน Pendulum หรือว่าจะใช้กับ deck อื่นๆก็ได้นะครับ ขอแค่แบบมีการ์ดถูกทำลายเนี่ย แล้วก็สามารถเรียกจากบนมือได้เลย พร้อมกับเอาการ์ดที่มีชื่อเดียวกันเนี่ยขึ้นมือได้ด้วยนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง monster Pendulum ที่ผมว่ามันน่าจะต้องใส่ใน deck Pendulum ทุก deck ถ้าอยากจะเล่นการ์ด Pendulum ที่เป็น deck เนี่ยง่ายๆ อันดับที่ 7 Hoeness and Dark Hoeness ผมจะพูด 2 ตัวไปเลยแล้วกันนะ อันดับ 7 เพราะว่าเอฟเฟกมันคล้ายๆกันแล้วอย่างเป็น Hoeness ทั้งคู่ด้วย ไหนๆก็พูด Hoeness แล้วก็คือแบบก็พูดทั้ง 2 ตัวไปเลย ก็เป็นหนึ่งใน hand trap แสงมืดในตำนานนะ คือใบนี้คือแบบนานมากๆแล้วนะตั้งแต่ภาค GX แล้วอะแต่รู้สึกว่าในภาค GX เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะ ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ จะอยู่ในตอน 159 นะครับ ที่จูไดเป็นคนใช้ แล้วก็การ์ดในเมะเนี่ยจะมีเอฟเฟกที่ไม่เหมือนการ์ดจริงด้วยนะ ก็คือรู้สึกในเมะเนี่ย ทิ้งโฮเนสแล้วก็เพิ่มพลังให้กับ monster 7 ดาวขึ้นไป ที่เป็นเผ่านักรบอะนะ ตาม attack ของอีกฝ่ายที่โจมตีเข้ามานะ แต่ว่าถ้าการ์ดจริงเนี่ย เอาเริ่มจากโฮเนสก่อนนะครับโฮเนสในช่วง main phase เอาการ์ดไปเนี้ยขึ้นมือที่หงายหน้าจากสนามได้ก็คือเอามาตีฟรีแล้วก็ขึ้นมือได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมชอบเอาโฮเนสมาตีฟรีใน turn แรกๆอ่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีพวกลำ special board ใช่ไหมมันก็แบบค่อยๆลง monster อ่ะ แล้วก็เอาโฮเนสเนี่ยมาแบบมาตีฟรีแล้วก็เด้งขึ้นมือนะครับ เพื่อใช้ทิ้งให้กับ monster ตัวอื่นได้นะ ในช่วง Damage Step นะฮะเป็น Quick Effect ทิ้งตัวมันเพิ่มพลัง monster ธาตุแสง 1 ตัว อันนี้จะไม่เหมือนกับในอนิเมะและอนิเมะก็คือเพิ่มให้กับเผ่านักรบ 7 ดาว แต่ว่าถ้าเป็นโฮเนสเนี่ย จะเพิ่มให้กับ monster ธาตุแสงเท่ากับ Attack ฝ่ายตรงข้ามนะ นี่คือเอฟเฟกของโฮเนสนะฮะ ส่วน Dark Holeness ในช่วง main phase เอาขึ้นมือเหมือนกัน ก็คือเอฟเฟกคล้ายๆกัน แล้วก็ช่วง Damage Step เนี่ยเป็น Quick Effect ทิ้งตัวมัน เลือก monster 1เป้าหมายที่ต่อสู้กับ monster ธาตุมืดของเรานะ แน่นอนว่า Holeness กับ Dark Holeness เนี่ยจะเป็นแสงมืดไง และจะลด damage ตัวที่สู้ด้วยตาม Attack ตัวนั้นเลย จนจบ turn นี้เลยด้วยนะ เท่ากับว่าตัวของ Dark Holeness เนี่ย มันจะไม่ได้เพิ่ม Attack ให้กับตัวเรา แต่ว่ามันจะไปลด Attack ของอีกฝ่ายที่เป็นเป้าหมาย 1 ตัวนั้นแทน ถ้าเรามีธาตุมืดบนสนามก็คือสู้กับธาตุมืดนั่นแหละ ข้อดีของ Dark Holeness มันก็คือลด Attack จนจบ turn น่ะ ถ้าอีกฝ่ายเป็น monster อมตะอย่างเช่น God Slime แน่นอนนะครับ ตีไม่ตายอยู่แล้ว แล้วก็โถม damage ไปเรื่อยๆเลยนะ เหมือนกับการตี life point โดยตรงเลย <laughs> พลังศูนย์นี่คือโดนตียับยับ แต่ว่า Holeness ข้อดีของมันก็ไม่เหมือนกับ Dark Holeness อีกอะ Holeness ข้อดีของมันก็เหมือนอีกฝ่ายตีมาเพิ่มพลังให้กับตัวนี้ คือมันจะ play safe ให้กับ monster ตัวที่เป็นเป้าหมายของอีกฝ่ายอะตัวนั้นอะได้เลยนะฮะใน turn นี้ข้อดีมันก็จะต่างกันนะสองตัวเนี่ย แต่ถ้าจะให้เลือกใช้เนี่ย ในช่วงนี้ผมว่า Dark Holeness เนี่ยน่าจะมีภาษีดีกว่า ด้วยที่ว่า meta ตอนนี้เป็นธาตุมืดด้วยนะ ถ้าแสงไม่ค่อยได้เห็นคนใช้แล้วนะในช่วงปัจจุบันเนี่ย <laughs> มีน้อยนะครับ มีน้อยมากแต่ก็มีคนใช้อยู่แต่ว่าน้อยนะถ้าแสง ผมว่า Dark Holeness เนี่ยแหละ ดีกว่า แต่ถ้าเจอพวก monster ที่ไม่ได้อมตะ มันก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แต่ monster ของเราก็คือธาตุมืดไง มันจะใช้ง่ายกว่านะ แล้วก็ใน meta ช่วงนี้คือนักรำเยอะนะฮะมือสวยเยอะเหลือเกินนะครับ คือแบบแต่ละ turn เนี่ยมันจะรอนานมากนะ ผมก็มีตัวช่วยแล้วกันมีตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยรอเกมไอ้ที่แบบนักรำเนี่ยได้ชิลขึ้น ก็คือนี่เลยทุกคน OPHTUS แว่นกรองแสงคุณภาพดีระดับโลกที่ใครหลาย ๆ คนก็เลือกใช้ ใช้วัสดุสุดแข็งโป๊ก Exalted Stainless Steel บางเฉียบทับไม่มีหักไม่มีเติมไม่มีแต่งไม่มีต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้น ตกไม่แตกแต่ว่าระวังเลนเป็นรอยนะ บิดงอพลิ้วไหวดังสายน้ำไม่ว่าจะเป็นการ duel นั่งจัด deck เป็นเวลานานๆ บอกลาแสงสีฟ้าบนหน้าจอไปได้เลย ก็หลังจากที่ผมลองใส่มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่ายังเบานะคุ้มมากๆ คือมันเข้ากับทรงหน้าดีจัดๆแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย รุ่น Phantom ได้ขาดตลาดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าไปสั่งจองล่วงหน้ากันได้แล้วที่เพจ OPHTUS เลย ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม ก็จะมีส่วนลด 300 บาท พร้อมกับใช้โค้ดหมีน้อยก็จะเพิ่มเข้าไปอีก 100 บาท เป็น 400 บาทกันเลยบอกเลยว่า นี่คือโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆ ก็อย่าลืมไปสั่งจองล่วงหน้าที่เพจ OPHTUS คือต้องลองทุกคนต้องลองจริงนะไม่ผิดหวัง แม่จานี่ ขายทุกช็อตวะ โอเค นี่คืออันดับที่ 7 Holeness and Dark Holeness อันดับที่ 6 Witchcraft Golem Alulu หรือว่า Elulu นี่ก็เป็นการ์ดสาย Witchcraft 8 ดาวที่เรียกได้ว่า X สุดแล้ว <laughs> เข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย พูดถึง deck Witchcraft ก่อนนะ deck Witchcraft เป็น deck เรียกได้ว่าเป็นเบอร์อันดับต้นๆของยูกิเลยดีกว่า ที่มีการวน loop ใช้ของจากในมือหรือว่าในสุสานได้ combo การ์ดหลายๆใบของ Witchcraft เนี่ยมันก็แบบเน้นเอาการ์ดในสุสานขึ้นมือหรือว่าในสนามขึ้นมืออย่างเงี้ยแล้วก็ negate นะครับ combo มันก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็คือเป็นการ loop การ์ดเอาจากสุสานยับยับถมเวทถมสุสานยับยับเอาขึ้นมือวน loop นะนี่คือจุดเด่นของ Witchcraft นะแล้วก็ Witchcraft Golem อารูรูใบเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดหรือว่าเอฟเฟกที่เล็งเป้ามาที่เผ่าจอมเวทในสนามนะจะเป็นเผ่าจอมเวทอะไรก็ได้นะไม่ต้องติดชื่อ Witchcraft ก็ได้ขอก็เป็นเผ่าจอมเวทเนี่ยจะเป็น quick effect เลยนะเลือกการ์ดของอีกฝ่าย1ใบหรือว่าเวท Witchcraft 1ใบในสุสานเรียกแบบพิเศษตัวน้องจากบนมือได้แล้วถ้าตัวน้องลงมาสำเร็จเนี่ยเอาการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือ ใช้ได้ turn ละครั้งแล้วก็ช่วงเริ่ม turn ของอีกฝ่ายเนี่ยเอาตัวน้องกลับขึ้นมือด้วย ถ้าจะให้มองง่ายๆเนี่ยตัวน้องเหมือนกับเป็นตัวที่เอามาเด้งการ์ด monster อีกฝ่ายขึ้นมือฟรีๆ1ตัวง่ายๆเลยนะครับถ้าอีกฝ่ายไม่มี special board เนี่ยก็ถ้าลงมาปุ๊บเด้งขึ้นมือลงมาปุ๊บเด้งขึ้นมือยับยับ <laughs> นะยับยับจริงๆคือผมเคยโดนกับตัวด้วยนะครับตอนที่ผมลอง deck มีอยู่ deck หนึ่งผมจำไม่ได้ว่า deck อะไรแล้วผมแบบค่อยๆลง monster ไงไอตัวนี้ลงมาปุ๊บเด้งยับยับเลยครับผมแบบเจ๊กเลยนะคือทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน นะเด้งขึ้นมือรัวๆอีกอย่างคือน้องลงมาฟรีด้วยนะเท่ากับว่าน้องสามารถตีได้ถ้าอยู่ใน turn ตัวเองก็สามารถตีได้คือพลังน้องก็ไม่ใช่แบบจ้อยๆนะ8ดาว2,800นี่ผมว่ามันเยอะอยู่นะเกือบ 3,000 เท่ากับบูอายอ่ะแถมลงมาฟรีๆด้วยนะเลือกการ์ดอีกฝ่ายขึ้นมือได้ด้วยเนี่ยเก่งนะเก่งอยู่นะใน deck Witchcraft คือต้องใส่ใบนี้ อันดับที่5 Tragion Transmigration นี่คือหนึ่งในการ์ดกับดักสาย Galaxy Eye ที่โกงที่สุดแล้วใน deck Galaxy Eye เมื่อเราควบคุม monster Galaxy Eye บนสนามเนี่ยเปิดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ใบนี้จะเป็น Chain Link 2นะเราสามารถเปิดใช้งานการ์ดใบนี้จะ negate Chain Link กับดักกับเวทของอีกฝ่าย ทั้งหมดไปเลยที่อยู่ก่อนหน้า chain ใบนี้สมมุติว่าอีกฝ่าย combo ลำกับดักกับเวทมา chain 1 chain 2 chain 3 chain คืออะไร chain มันก็คือเหมือนเปิดการ์ดมันจะนับเป็น1 chain นะฮะ chain ที่2คือเปิดการ์ดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะนับไปเรื่อยๆก็ถ้าจะให้เล่น Master Duel เนี่ยทุกคนก็น่าจะสังเกตตัวเลขที่อยู่บนการ์ดที่เป็น1 2 3อ่ะตรงนั้นแหละนะครับนั่นคือเรียกว่า chain นะและถ้าอีกฝ่ายใช้งานกับดักกับเวทขึ้น chain 1 chain 2 chain 3แล้วเปิดใบนี้ chain ที่4เนี่ยตั้งแต่ chain ที่1ถึง chain ที่3จะถูก negate แล้วก็เอากลับเข้า deck ด้วย โกงไหม <laughs> โกงไหมนะสาย Galaxy Eye เนี่ยยิ้มเลยนะใส่การ์ดใบนี้คือยิ้มเลยคือไม่ต้องใส่ Counter Trap ใบอื่นเลยอ่ะอันนี้เป็น Counter Trap ด้วยนะคือยกเลิกยากมากนะน่าจะยกเลิกไม่ได้ป่ะ Counter Trap และในช่วงนี้คือ Galaxy Eye มันจะมีการ์ดใหม่ออกมาใช่ไหมล่ะเออเป็น Xyz ตัวใหม่ที่เป็นตัวสีแดง Galaxy Eye ตัวใหม่อ่ะมันก็เลยทำให้กระแสของ Galaxy Eye เนี่ยกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งใบนี้มันก็เลยเป็นการ์ด Hand Trap ที่เป็น negate card ที่โกงมากๆ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้หมดแค่นั้นไง ถ้าเราควบคุม monster Galaxy Eye Tachyon Dragon อยู่บนสนาม ใบนี้มันจะใช้จากบนมือได้เลย คือใครที่เป็นสาย Tachyon Dragon เนี่ยหรือว่าสายมังกร negate เนี่ยยังโกงนะ ผมเคยใช้ออกคลิปไปด้วยใบนี้ ทุกคนที่สงสัยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปแนะนำ Galaxy Eye Tachyon Dragon ในคลิปนั้นได้นะครับ ผมใช้บ่อยเหมือนกัน อีกฝ่ายนี่คือต้องออกเกมหนีอ่ะหลายลายมาก <laughs> เป็นการ์ดที่โกงของสาย Galaxy มากทุกคน นี่คืออวยมากนะใบนี้ แนะนำเลยนะ Galaxy Eye ต้องใส่ อันดับที่ 4 Evenly Match นี่คือสุดยอดการ์ดที่ทำให้อีกฝ่ายออกเกมได้ง่ายๆ จากการ์ดใบนี้แหละ แต่เราต้องเล่นเชิงนิดนึงอะนะ <laughs> คือเอฟเฟกต์ของใบเนี้ย เมื่อสิ้นสุด Battle Phase นะ จากอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากอีกฝ่ายจบ Battle Phase หรือว่าเราจบ Battle Phase หรือว่ามีการ์ดทำให้จบ Battle Phase เนี่ย ก็นับเหมือนกัน หากอีกฝ่ายมีการ์ดบนสนามมากกว่าเรา ในตอนที่มันใช้งานนะฝ่ายตรงข้ามต้องเอาการ์ดออกจากสนามแบบคว่ำการ์ดด้วย ให้เท่ากับจำนวนการ์ดที่เรามีอยู่บนสนาม เอฟเฟกต์ก็มีแค่นี้แหละ สั้นๆ ได้ใจความแล้วก็เป็นสั้นๆที่ <laughs> ใครฟังก็ร้องว่า what the fuck คือถ้าเจอนี่คือแบบยิ้มเลยนะ ยิ้มแน่นอนนะ ปุ่มแดงนี่ <laughs> กดรัวๆ ผมเคยใช้ตอนเจอกับ Golden Lord นะใบเนี้ย <laughs> อีกฝ่ายสเปรย์ Golden Lord ยับยับผมก็เปิดป้าบเข้าไป อีกฝ่ายคือต้องเอาการ์ดอะออกจากสนามอะน่าจะทั้งหมดบนสนามเหลือแค่ใบเดียวนะเพราะว่าตอนที่มันใช้ใบนี้มันจะนับเป็น1ใบด้วยนะ เท่ากับว่าถ้าเราเปิดใบนี้ไป ตอนอีกฝ่ายมีการ์ดอ่ะ6ใบก็ได้ เราไม่มีเลยอย่างเงี้ยเราเปิดใช้งานใบนี้ไปบนมือนะ อีกฝ่ายก็คือต้องเอาการ์ดออกจากสนาม5ใบนะ5ใบนี่มันเยอะมากๆนะ ถ้าใครโดนเนี่ย มันรวมทั้งเวทกับดักด้วยนะ คือทั้งหมดเลยอ่ะบนสนามอ่ะ ผมเลยยกอันดับใบเนี้ยให้อยู่อันดับที่ 4 เลยของคลิป part แรก แล้วใบเนี้ยมันจะใส่ได้ทุก deck ด้วยนะ คนไหนที่เล่นสายแบบขัดแข้งขัดขา ขัดอีกฝ่าย negate ยับยับเนี่ย หรือว่าแบบเป็น deck ป่วนปั่นป่วนเนี่ย นี่เลย Evenly Matched นี่แหละ ของดี อันดับที่ 3 Effect Veiler นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ด key man ของฟุโดยูเซในอนิเมะเหมือนกันนะใบเนี้ย ก็เป็นการ์ดที่ทำให้ยูเซรอดตายจาก combo FTK ของ Gatling Ogre นะในตอน 89 จำได้เลยนะ เพราะว่า Gatling Ogre เนี่ยมันจะลด life point ตาม spell trap ใบละ 800 ซึ่งในอนิเมะเนี่ย life point มันจะมีอยู่ 4,000 ไง ถ้าอีกฝ่ายลงการ์ด 5 ใบ ไอ้ Gatling Ogre ลงมา ยิง life point 4,000 ฟุโดยูเซคือแพ้เลย แต่ว่าเอฟเฟกต์วิลเลอร์เนี่ยแก้ทางได้นะครับ เพราะว่าในช่วง main phase อีกฝ่ายเนี่ยเป็น quick effect นะ ทิ้งตัวมัน แล้วก็จะเลือก negate monster อีกฝ่ายหนึ่งตัว negate ทิ้งได้จนจบ turn นี้เลย นี่คือเอฟเฟกต์ของเวลเลอร์นะ แค่นี้แหละนะครับเอฟเฟกต์มันอะสั้นๆ ง่ายๆ อีกอย่างเป็น tuner ด้วย คนไหนที่เล่นสาย synchro tuner เนี่ย ก็ใส่ติด deck ใบ 2 ใบได้เหมือนกันนะครับ ไม่เสียหายเป็น 1 ดาวด้วยไง combo ง่ายนะฮะ1ดาว tuner ผมก็เลยเอาเอฟเฟกต์เวลเลอร์เนี่ย มาอยู่อันดับที่ 3 เลยในคลิปนี้ อันดับที่ 2 Ghost Ogre Snow and Rabbit เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ต้อง and Snow Rabbit เออ นะ ก็เป็นการ์ดผีโลลิตัวที่ 2 ใน 10 อันดับนี้ เอฟเฟกของน้องเขาเนี่ย เมื่ออีกฝ่ายใช้งานเวทกับดักเป็น Quick Effect ด้วยนะ ทิ้งน้องลงสุสานนะ negate แล้วก็ทำลายทิ้ง ใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น คือเห็นไหมสังเกตไหมว่าเอฟเฟกต์ hand trap อันดับหลังๆเนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สั้นๆ เพราะว่าถ้าเอฟเฟกต์ยาวๆเนี่ย ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องเอฟเฟกต์ยาวเท่าไหร่นะครับ บางตัวอาจจะใช้ยากเกินนะ <laughs> แล้วก็บางใบอาจจะผมไม่ได้เล่น deck มันไง แต่ว่าถ้าเป็นอันดับหลังๆเนี่ย คือเป็นการ์ดที่ใช้ได้กับทุก deck เลย แล้วก็ใช้ง่ายด้วย ผมก็เลยจัดอันดับให้พวกน้องๆเขาเนี่ยอยู่อันดับ 1-3 อันดับเลยนะ top 3 เลยนะใช้งานง่ายนะครับ ข้อดีคือใช้งานง่าย ใส่ได้กับทุก deck ด้วยนะ ซึ่ง Ghost Ogre ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ อีกฝ่ายใช้งานเวทกับดักก็เป็น negate แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ ข้อดีก็คือจากบนมือไง เราไม่ต้องไปหมอบ ไม่ต้องไปเสี่ยงโดนทำลายนะครับ แค่จากบนมือเท่านั้นก็พอแล้ว นี่ก็คือความเก่งของ Ghost Ogre นะ น้องกระตุยของเรา แล้วเราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วทุกคนแม่ทุกคนพอเดากันได้ไหมว่า อันดับที่ 1 ใน part 1 เนี่ย มันคือตัวอะไร มันคือการ์ดอะไร ทุกคนลองเดากันมาหน่อยได้ ผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นทุกคนเหมือนกันว่าตอนนี้เดากันถูกไหม ว่า hand trap ในเกมหรือว่าในโลกของยูกิใบไหน ที่มันเก่งมากๆ ถามว่าผมชอบไหมเนี่ย เออมันก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ทายถูกไหม ทุกคนว่าทุกคนทายถูกกันไหมนะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ใต้คลิป <laughs> อ่ะ ไป อันดับที่1 As Boss Fucking Sum ของเรา <laughs> นะครับ หรือว่าน้องหัวถึกนะ เมื่อมีการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์หรือว่าใบนั้นมีเทค3ประเภทนี้นะ ประเภทแรก add การ์ดจากใน deck ขึ้นมือ ประเภทที่ 2 อัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck แล้วก็ประเภทที่ 3 ส่งการ์ดจากใน deck ลงสู่สุสาน เราสามารถทิ้งมันเนี่ยแล้วก็ negate แม่มได้นะครับ1 turn เท่านั้น นี่คือเอฟเฟกต์ของ S Boss Fucking Sum นะ ตัวน้องเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อคติกับมันนะ <laughs> มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีแหละนะครับ แต่แค่แบบมันออกในมือของอีกฝ่ายเยอะเกินอ่ะ จนผมแบบ
กูผิดอะไรเนี่ย
ถ้าทุกคนติดตามผมมานานเนี่ยแหมถีบยับยับทุกคลิป แล้วก็ออกทุกคลิปด้วยนะ ผมไม่เข้าใจว่าออกบ่อยขนาดนี้เนี่ย คือจะเอายังไงนะครับ แม่หนูหัวถึกตัวนี้นะก็ปฏิเสธไม่ได้แหละว่าน้องเขาก็เก่งจริงแหละแต่แค่มันออกเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ <laughs> ปัจจุบันผมไม่ได้ใส่น้องแล้วนะเพราะว่าแก้เคล็ดไงออกมาเยอะเกิน แต่ต่อให้ตูไม่ใส่เองก็ออกมาเยอะอยู่ดีก็ช่างแม่มแล้วกันนะแต่ก็นั่นแหละนี่ก็คืออันดับที่1เลยของคลิป part 1คลิปนี้นะครับกับ10อันดับ hand trap ในโลกของยูกิที่เก่งมากๆทุกคนว่าอันดับ 1-10 เนี่ยในคลิปหน้าจะเป็นการ์ดอะไรก็หรือว่ามีใบไหนติดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเดากันหน่อยดิว่า10อันดับ part ที่2คลิปหน้าเนี่ยจะมี hand trap ใบไหนติดบ้างหรือว่าเป็นอันดับที่1บ้าง โอเคทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ <laughs> ละกัน <laughs> นานๆทีจารย์หมีจะมีความรู้ไง ก็คือแบบเกรียนเข้าไว้เยอะนะครับแต่ว่าคลิปนี้คือความรู้นะทุกคน ความรู้นะ แม่เดี๋ยวน้องๆจะแซวบอกเอ้ยจานเล่นแบบเกรียนอย่างเดียวเลยขอความรู้หน่อยนี่เลยนะคลิปนี้ความรู้แน่นอนแน่นๆเลยทั้ง10อันดับนี้วันนี้ก็มีเท่านี้นะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเหมือนคลิปหน้ากับ10อันดับในช่องของเรานะสวัสดีผม